จ้า สวัสดีจ้า ก่อนอื่นนะคะ ก่อน ชมคลิปสองนาทีขึ้นไปก่อนเม้นนะคะ เม้นตามเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคลิปนะคะ เม้นตามคลิปที่ที่เดือนเพ็ญถ่ายคลิปไว้นั่นแหละค่ะ เม้นตามเรื่องราวในคลิป ชมคลิปสองนาทีขึ้นไปนะคะ กระสันกะมันสิเป็นสแปมเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ตามที่เดือนเพ็ญบอกเนาะค่ะเนาะ ชมคลิปสองนาทีขึ้นไปก่อนเม้น เม้นตามเรื่องราวในคลิปนะคะ จะตามกฎของพี่ยูเพิ่นเนาะค่ะเนาะ <coughs> กะมื้อนี้กะสวัสดีจ้าเพื่อนๆชาว YouTube ผู้ติดตามทาง YouTube ผู้ติดตามทาง Facebook และผู้ติดตามและบ่ติดตามของเดือนเพ็ญที่ชมคลิป ที่ยังบ่ทันบ่ติดตามก็กดติดตามเดือนเพ็ญไว้เด้อค่ะเด้อ ค่ะ อ่า <coughs> มื้อนี้ก็วันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกสามเนาะค่ะมื้อนี้เป็นเช้ามื้อวันศุกร์เนาะค่ะเนาะ แรม แรมเก้าค่ำเดือนสิบนะคะ นี่นะคะ นี่เห็นบ่คะ สิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมมื้อนี้นะคะ มีอย่างแนววะติเอาปะ เดือนเพ็ญสีแนะนำนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ มื้อนี้เดือนเพ็ญเฮ็ดอ่า นี่ค่ะ หมูต้มน้ำปลานะคะ สันในหมูต้มน้ำปลาค่ะ เห็นบ่คะ เดือนเพ็ญมักสันในหมูนะคะ สันในหมูต้มน้ำปลา เห็นบ่คะเพื่อนๆคะบ่เห็นแม่นบ่คะ นิดนึงนะคะโอเคค่ะเปิดไฟแล้วนะคะเนาะ นี่ค่ะ สันในหมูต้มน้ำปลามื้อนี้ค่ะ เห็นบ่คะ สีสันนะคะ สวยงามน่ากินนะคะ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ <coughs> ข้าวค่ะ มีมีกับข้าวแล้วก็ต้องมีข้าวข้าวเจ้าคือเก่าค่ะข้าวหอมมะลินะคะ อ่า ต่อไปค่ะ บักมอนไข่ค่ะ หรือเซียนทอนะคะเนาะ ก็คือเก่าค่ะ ใส่เพราะว่าเดือนเพ็ญบ่ได้ซื้อค่ะ เดือนเพ็ญก็เลยใส่ได้ซุมื้อนะคะ ถ้าซื้อก็สิอยู่ประมาณสี่สิบหรือห้าสิบบาทต่อหนึ่งโลนะคะ บักมอนไข่หรือว่าเซียนทอนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ พอเพิ่นสันข้าวแล้วนะคะ เพิ่นก็ต้องสันน้ำแม่นบ่คะมื้อนี้อ่านเดือนเพ็ญใส่โอวัลตินค่ะ นี่ค่ะ ใส่นมตาโอวัลตินนะคะ เห็นบ่คะ นี่แหละค่ะที่เดือนเพ็ญใส่นะคะ ค่ะ แล้วก็ต่อมาค่ะนางเอกค่ะ น้องอีกน้องใหม่อีกแล้ว ของแพงอีกแล้ว ฝอยทองค่ะ ทองหยิบ ทองหยอด ทองหยิบทองหยิบ แล้วก็เม็ดขนุนสนอกบอกผิดนะคะ ทองหยิบ เม็ดขนุน แล้วก็ฝอยทองนะคะเนาะ ฝอยทองฝอยเงินนั่นแหละค่ะ <laughs> ที่เคยเคยพูดเบาผิดเบาถูกนะคะ ฝอยเงินว่าสันวะ ฝอยทองนะคะ น่ากินบ่คะ มื้อวานบ้านเดือนเพ็ญมีตลาดนัดค่ะเลยไปตลาดนัดไปซื้อฝอยทองนะคะ เห็นบ่คะ นี่นะคะ แต่ว่าก็ราคาอาจสิแพงอันสูงแน่จักหน่อยนะคะเนาะ แต่ก็ว่าบ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเฮาก็สะสมเสบียงบุญของเฮาไปเนาะค่ะเนาะ ตามกำลังเงินของเฮานั่นแหละค่ะเดือนเพ็ญบ่ได้บ่ได้ อันว่าอีหยังเนาะค่ะเนาะ แล้วค่ะนี่แหละค่ะคือของที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้นะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้บ่เป็นใบตองนะคะอันนี้คือใบทูนนะคะ ค่ะเดือนเพ็ญล้างเรียบร้อยแล้วค่ะก่อนที่จะมาลองนะคะลองขนมเพื่อให้ดูสวยงามเนาะค่ะเนาะ เพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า คือบ่โรยผักชีชีแน่ให้เบิ่งสวยงามบ่ค่ะ อันบ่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 ต้องไปใส่ผักชีค่ะเพราะว่าผักชีสิเฮ็ดให้เฮ็ดให้บูดนะคะ ผักชีบักแตงต้นหอมเฮ็ดเฮ็ดให้อันบูดเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดให้พวกเรากินนี่บูดเลือดเดือนเพ็ญก็เลยบ่โรยนะคะ ค่ะนี่แหละค่ะตามที่ เดือนเพ็ญรู้มานะคะเห็นปะคะนี่แหละค่ะสิ่งที่เดือนเพ็ญเตรียมในมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เช้าวันเช้าวันศุกร์ที่สิบเอ็ด กันยายนสองห้าหกสามแรมเก้าค่ำเดือนสิบเนาะค่ะเนาะนี่แหละค่ะ เสบียงบุญของเดือนเพ็ญของเพื่อนๆด้วยนะคะนั่นแหละจ้า ก็ขอบคุณผู้ที่ที่ติดตามรับชมคลิปของเดือนเพ็ญทุกคลิปทุกมือนะคะขอบคุณหลายๆมากๆนะคะทั้งที่อยู่เมืองไทยและที่อยู่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะ ขอให้ทุกคน ที่หวังว่าสิได้เป็นยูทูบเบอร์ก็ให้ได้เป็นนะคะเนาะสิหวังให้ได้ซับ อัน ได้ผู้ติดตามหลายๆก็ให้ได้พันคนขึ้นไปหลายกว่านั้นก็ได้ค่ะนะคะแล้วก็ชั่วโมงก็ขอให้ครบชั่วโมง สี่พัน ชั่วโมงเร็วๆนะคะค่ะ ขอให้ทุกคนสมหวังทุกคนเนาะค่ะเนาะก็คือเก่าละค่ะ นี่แหละค่ะคือเสบียงบุญของเดือนเพ็ญมื้อนี้เนาะค่ะเนาะค่ะ ก็สั่นกะมื้อนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีจ้า